ไอหิน
ทำไมคืออันตราย
อลิสื่อชอบจับเค้กใส่ชุดฟุ้งฟิ้งใช่ไหมเออสภาพตอนนี้โคตรฟุ้งฟิ้งเลยเฮียแม่ง
มันเป็นอะไร
กูไม่ชอบเสื้อของบูลอนที่สุดแล้วแม่งเป็นสีชมพูไอ้เฮีย
แม่ง
โอ้ย
โลภมากว่ะ แม่งได้รูปจาเมด
จะแดนสักขยับ
เอามา
ทุกคนล้วนมีอีโก้ของตัวเอง นั่นแหละ
ทุกคนมี
ไอ้เฮีย
ใช่
โอ้โห
ทุกคนล้วนมีอีโก้
บ้าเอ้ยกูได้ assist เลี้ยงมาตั้งนานแม่งเอ้ย ไม่ไอเราก็เลี้ยงมาซะดีโอ้โทษถูได้แค่
แหลกจัง
assist
ฟ้าดำทรงแหลกเพียงไหนพอไข่นอไข่สงสาร พอกางเกงเกงในมีพระประสงค์นามเป็นผู้มีทองล้างแท้
โอ้ไอ้ขี้หินบอกอะไรวะน่ะ
ทุกคน
ยังไม่ถึงตัวกูเลย
อ่า
นี่อีกแล้วเอ้ยเอ้ยเชี่ยไม่ทันแล้วเนี่ยไม่ทันแล้วเนี่ยผมว่าผมไม่ทัน
ลัคกี้
แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปดักได้
โอ้โหไม่งเหี้ยเลยนะ
โอ้โหเสียงคีย์บอร์ดชัดมาก
เอาจริงนี่แต่บล็อกกันคนเดียวไม่ได้นะเว้ย
ว่าไง
ทำไมอ่ะพี่พูดอย่างกับได้เสียงคีย์บอร์ดใช่ไหม
ใช่ผมได้ยิน ผมผมได้ยินคุณกดน่าจะกดปุ่ม V ป่ะ แต่แบบกึกกึกกึกเลยอะ
นี่เหรอข้อเสียของบูสวิต
เสียงกด เสียงกดโคตรชัดอะ
นี่เหรอข้อเสียของบูสวิตไอ้เหี้ยเสียงมันเข้าไหม
ปุ่มสวิตช์ยังดังเกิน ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ข้อเสียปุ่มสวิตช์แต่ผมว่าน่าเป็นที่คุณนะกดปุ่มแรงเกิน
ฉันน่ะเห็นแล้วผมลัคกี้เลย
จิ้มเบามากเลยนะเมื่อกี้จิ้มเบามากเลยนะปกติจะจิ้มอะไรอะตุ้มตุ้มตุ้ม
ก็ผมก็สวิตช์นะ เพราะว่าของผมมันก็สวิตช์นะไม่เห็นจะเข้าไมค์อะไรขนาดนั้น
มึง มึงเลสวิตเปล่าเลสวิตเปล่า
ฮะ
มึงเลสวิตหรือบูสวิต
เสียงก็กรอบใช้ได้อยู่
เลสวิตแหละถ้าเป็นบูสวิตมันจะเข้าไมค์ง่ายกว่าของกูอะ
เสียงก็กรอบอร่อยใช้ได้อยู่ผมชอบ
เลเลสวิตเสียงมันจะเข้าไมค์ตัวเองง่ายเว้ยเอ้ยเสียงมันจะเข้าไมค์ตัวเองยากเว้ยเสียงมันจะนุ่มกว่าแต่ของกูมันจะเสียงดังน่ารำคาญ
แต่บูสวิตช์นะมันกึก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  กงกงมีใครอยู่บ้านไหม
อื้อ
อีโกเยอะ
นี่ปากกระจอก
ปิดไล่เฮีย
รู้ไหมทุกคนล้วนมีอีโก้เออกันขวางไม่ได้
เดี๋ยวนะคุณจะการบอลผมอีกแล้วเหรอ
รู้ไหมสิ่งไม่ที่เลย มันไปทางนั้นแต่โมงเลย เอา
ตีอะไร
นี่ไม่เข้าปากคอโอเค
บาย
ยังคุณน่ากลัวเฮ้ยพันสามแล้ว
เอ้ยหันมาไม่เจอเราผมบินอยู่ โซนคิราสเตไปเลย ได้ไหม not bad not bad
โอ้ยขัดไม่ทันอีก
เฮ้โดนกูเกลียนไปไรเฮีย
นี่แต่ยายแม่งเผื่ออีโก้ไม่ได้เป็นการมารุ
ตรงนู้น
ไปลอยเลย เอ้ยอย่างนี้ต้องเอ้ยเอ้ยระวังนะโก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 คนนี้ดุนะเว้ยโกคนนี้ดุนะเว้ยเพื่อนเออ
เก็ตบอลติดปีก
ดุขนาดไหนคุณกระโดดตะครุบเลยหรือเปล่า
น้องน้องเออน้องน้องน้องชายเป็นโกดุนะเว้ยระวังนะเว้ย น้องชายกูนี่ค่อนข้างโหดร้ายตอนเป็นโก
อุ้ย กระโดดกลับมาลุ้มกินมง
อะไรนะ เมื่อเมื่อกี้มันโดนฉากนั้นคนเลยแบบฉากแบบตอนผมเป็นโกว่าเราจะโดนฉากนั้นเข้าไป
ว่ามันเป็นอะไรที่โคตรเหยียดหยามเลยแต่ช่างมัน
ทำไมพูดเสร็จแล้วแบบเข้าประตู โอ้ย
ไอ้เชี่ย
โอ้โห
เอ้ยกูแบบอะไร
โอ้โหมันไปละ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 มันเอาละ
มูฮาฮะ
รับได้ รับได้เถอะ
ไอ้เหี้ย ดูมันเอียง
โลกมันเรียนสังคมมันเหลี่ยม
พี่สังยีส่งรูปเป็นตัวที่ผมเกลียดที่สุดสำหรับการส่งลูกอะ ส่งเฮี้ยจ้า
เป็นการฝึกที่ดีเกินคาด
แม่งเกือบโดนตะครุบไล่เฮี้ยน่ากลัวชิบหาย คุณเคส ผมฝากด้วย ผมเชื่อใจตัวคุณ
โอ้โหหาไม่ทัน
นั่นแหละ เอ้ยส่งให้กากามารุก่อนเลยไปเลยเปิดอีโก้ใส่กากามารุ
โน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 
โอ้แล้วไม่มันเลย
ไม่ควรส่งให้แรงครับตอนนี้กากาไม่รู้ว่ามีสกิลรีเลย
ระวังนะโดนโดนจับเลย
ที่แกมุมที่อันตรายที่สุดก็คือมุมที่มีโอกาสยิงประตูเข้ามากที่สุดเช่นกัน ก็เลยอัดเข้าไปข้างโกแม่ง
จะบอกว่า
มันน่ากลัวไม่ใช่นะวืดจากตัวเองแล้วก็แล้วก็โดนโกรับได้ง่าย แต่ผมว่าที่ผมจะเป็นมากสุดก็คือวืดเพราะตัวเอง อ้าวสวย
มาจากไหนวะ
มันลอยมา
ไป
อ้าวชิบหายเพื่อนรับทันไหมนะทันอยู่ทันอยู่
อาหารนั้นมันสมวันเป็นเหรอ
no
เป็นการส่งบอลที่อุบาทมากเลยครับ
ผมฝากไอ้เชี่ยแม่งติด
อย่างนั้นมันก็สมวันวะ
อย่างดีอ่ะ
เฮ้ย
ส่งบอลโคตรดีเลยเฮีย โอ้โห เออขี้บอลขี้บอล
น่ากลัวมากเลยเมื่อกี้น่ากลัวมากเลยนะเมื่อกี้ตอนที่จับบอลได้อะ
อืมอืมอืม
โดนตัดขา
อืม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  แม่งติดคานวัดเสาชนคานอีกแล้ว โอ้โหแม่งโกแม่งสั่งแกนวัดเสาชนคาน
ไอ้ ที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 
เนาะ
มึงไม่เคยเรียนไอ้นี่หรอวัดเสาแก้ชนคานอ่ะ
แกชนคานยังไง
อ่า
คือ
นี่ปกติอะไร
มึงมึงเห็นมึงมึงเออมึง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 เห็นเทคนิคที่กูจะใช้ส่วนใหญ่ปะมันคือเทคนิคสะท้อนเว้ยต่อให้กูยิงชนคานไปอ่ะกูก็กูกูก็สามารถยิงสะท้อนกลับมาหาตัวกูได้เออกลับกลับเข้ากูได้
ก็เข้าใจแต่ตะกี้ถ้าหากให้มันสะท้อนอ่ะมันจะไปเข้ามันจะไปเข้าโก มันจะไปเข้ามือโกเลยอ่ะ
เออนั่นไหน
มันมันแก้ไม่ได้ไงมันมีวิธีแก้ผมก็เข้าใจอยู่แหละแต่แบบตอนนั้นมันแก้ไม่ได้
มึงไป กูคง กูคงไม่เคยสอนให้มึง กูคงไม่เคยได้สอนเทคนิคนี้ให้มึงใช่ไหมอ่ะว่าสอบแก้ชนคาน
นี่ เทคนิคเทคนิค เทคนิคโกที่ใครๆก็ต้องหวั่นกลัวเว้ยกากามารุบวก skill วิ่งในโกอะแล้วก็บวกไอ้เข้าไปด้วยเพิ่มบล็อกอะมึงใจใครเอามาลงวะ
เหี้ย มึงกะว่ายิงบิ๊กแบงไนท์ปุ๊บมึงนั่งนอนอยู่นิ่งๆมันก็เข้าตัวมึงอะ
เออ <chuckles>
<coughs>
กล้าทำมันเข้า
รอใจเย็น รอให้คนอื่นเสิร์ฟอาหารมา
กูเซฟลูกได้สวยเปล่า
สวย
ชีวิตเกินร้อยอู้
เออชิบหาย คุณเกสคุณเกสคุณเกสผมขอ
อยู่ไหนว่าผมขอนะ
ผมอยู่ข้างๆนี่
เขาอยู่ฝั่งนู้นนะ มือมือกูบอดเลย อืมจะเปิดอีโก้เดียววะ แล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดกากาโมรุหมงได้
อย่านะคุณอย่านะอย่านะไม่หานะ
ถ้าจะ ถ้ากากะหม่งเข้าอ่ะ
ไม่หาเลยนะ
ถ้าถ้าหม่งเข้าสุดยอดมาถ้าหม่งไม่เข้าปาดคอหรือเปล่าเอา
เจองี้ไอ้ไม่หานะ
เออไม่ทำก็ได้
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ต่อมา
จู่ๆลูกกูเปลี่ยนวิถีนี่ไม่หาไม่หาเลย เชื่อตัวคุณ แต่ผมก็จะเชื่อตัวเพื่อนร่วมทีม
เชื่อในตัวใครโอเคเชื่อในตัว
โอ้ยเฮียแม่งลูกลูกเฮียแล้วนะ ทำไมลูกมันยิงยักซ้ายขวางั้นนะ
ส่งยาวส่งยาวส่งยาวไง
แปะ
เห็นไหมใครบอกกูเป็นโกไม่ตึง
กูเนี่ยคนแรกเลย
มึงไม่เถียงไอ้เหี้ยคนเนี้ย เออกูไม่ไหวแล้วกูใช้พลังงานกับการเป็นโกมากเกินกูปวดขี้เลย
ไอ้เฮียอยู่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์คนไทยแน่เลย